สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ SVN BESPOKE Channel กับผมคนเดิมบอสไนเดอร์ครับ วันนี้ครับผมตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าเป็นวันที่เราจะเปิดช่วงใหม่ของทางช่องเรานะครับ ช่วงนี้มีชื่อว่า Makeover ครับ Make Over Project เป็นสิ่งที่ผมอยากจะทำมานานมากแล้วนะครับ วันนี้เป็นวันแรกและเป็นฤกษ์เปิดตัว อี พี แรกเลยนะครับ จุดประสงค์ของ Make Over Project ครับ เราต้องการช่วยให้คุณสุภาพบุรุษนั้นมีลุคที่ดีขึ้นนะครับ ผมเชื่อว่าคุณสุภาพบุรุษหลายๆท่านมีปัญหาเดียวกันครับ บางทีเราไม่รู้ว่าเราควรจะใส่อะไรแล้วเหมาะนะครับ สีอะไรเหมาะ ทรงยังไง อะไรที่เราไม่ควรใส่ อะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ หลาย ๆ ท่านยังไม่รู้ และ อี พี แรกของเราในวันนี้ครับ ผมจะพาไปพบกับคุณสุภาพบุรุษท่านหนึ่งครับ เขามีอาชีพการงานที่ดีเป็นที่นับหน้าถือตาครับ แต่เขาก็ยังมีปัญหาในการเลือกสิ่งที่เขาจะต้องสวมใส่นะครับ บางทีอาจจะไม่ได้เป็นคนเลือกเอง หรือว่าไม่ทราบว่าอะไรเหมาะและไม่เหมาะกับเขานะครับ เราไปทำความรู้จักเขากันเลยครับ โอเคครับ เรามารู้จักคุณสุภาพบุรุษท่านแรกของ อี พี ที่หนึ่งของ Make Over Project ของเรากันเลยครับ สวัสดีครับพี่ท็อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ท็อปช่วยแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าชื่ออะไรทำอาชีพอะไรครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมทนายท็อปนะครับ กสิดิษฐ์ พรหมธนะครับ กรรมการบริษัทสำนักกฎหมายธนกิจครับ ปัจจุบันอาชีพเป็นทนายความครับ
พี่ท็อปอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ปีนี้ สี่สิบสามครับ
โอ้โห ยังดูหนุ่มอยู่แน่นอยู่เลยนะ ดูไม่ออกเลยนะครับว่า สี่สิบสาม แล้ว
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดครับ ดูแลตัวเองดีมากเลย พี่ท็อปผมถามพี่ท็อปสั้นๆเลยครับ เอาตรงประเด็นเลยว่าอาชีพทนายเนี่ย ลุคเนี่ย ความลุคภายนอกภาพลักษณ์เนี่ยมีความสำคัญขนาดไหนครับพี่ท็อป
จริงๆ ในส่วนของภาพลักษณ์นะครับ ก็มีส่วนสำคัญเนื่องจากว่างานด้านกฎหมายเป็นความเป็นงานที่ต้องใช้ความน่าเชื่อถือนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการแต่งตัวให้ดูดีดู smart ก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดขึ้นครับ
ปก- ปกติเนี่ยเวลาพี่ท็อปใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่ท็อปช้อปปิ้งเอาง่ายๆช้อปปิ้งช็อปยังไง
ครับ
เราไปตัดไหม หรือเราไปซื้อสำเร็จหรือเอ่อภรรยาซื้อให้หรืออะไรยังไงครับ หรือมีส่วนผสมกันหลายๆอย่าง
โดยส่วนใหญ่ของผมก็ไปซื้อสำเร็จเอาตามห้างนะครับ เอาง่ายๆก็
อืม
อาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากเท่าไหร่ครับ
อืม แล้วปัญ- ปัญหาที่เจอคืออะไรครับ ไอ้อย่างสมมุติอย่างที่ผมเห็นเลยคือค่อนข้างหลวม แต่พี่ท็อปผอมลงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าปัญหาที่เคยเจอในอดีตว่าเอ้ยสมมุติเราไปซื้อสำเร็จรูปมาเนี่ย
ครับ
มัน มันดีไม่ดียังไงปัญหาที่เราเจอคืออะไรบ้าง
ถ้าเป็นในส่วนของสำเร็จรูปอะครับบางครั้งก็อาจจะแขนยาวไปบ้าง
ครับ อืม
คอลึกไปบ้าง หรือคอติดเวลาติดกระดุมอะครับก็จะมีปัญหา
อ๋อติดกระดุมไม่ได้
ก็จะมีปัญหาในส่วนนี้
โอเคอันนี้แบบคลาสสิกมากปัญหาที่เจอกันตลอด
ครับ
โอเค พี่ท็อปผมถามแบบเอาเราเป็นคนธรรมดาไม่รู้อะไรเลยนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเวลาพี่ท็อปเรียนเรียนคอร์สทนายเรียนเรียนตอนปริญญาตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก่อนที่จะจบเนี่ยเขามีแบบสักคลาสหนึ่งไหมที่ dedicate to การแต่งตัวของหรือว่าภาพลักษณ์ของทนายมีไหมหรือว่าเขายังไม่มีครับ
ครับ ที่ผ่านมาก็ยังไม่มีนะครับในเรื่องว่าควรแต่งตัวยังไงเพียงแต่ว่าเขาอาจจะอบรมเราในเรื่องของการแต่งตัวให้ดูน่าเชื่อถือดูภูมิฐานแล้วก็ดูดี
ยังไม่มีนะ อ่า ก็คือพูดกว้างๆง่าย
นะครับ กว้างๆเท่านั้นเองแต่ส่วน ในเรื่องของแต่ละคนก็อาจจะไปหาแนวทางตัวเองว่าแบบไหนดูดี
อืม
นะครับ
แล้วพี่ท็อปหาไงคือก็ดูรุ่นพี่อย่างเงี้ยเหรอครับหรือว่า
จริงๆก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะดูจากแบรนด์แบรนด์แบรนด์ที่เราพอรู้จักนะครับ
อ๋อ
แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้นะครับ
อ่า <laughs> โอเค
น้องบอสครับ ทีนี้พี่ท็อปอยากเริ่มมีความสนใจอยากปรับลุคตัวเองและให้ดูดีมากขึ้น
เออ
น้องบอสพอจะแนะนำให้พี่ท็อปอาชีพทนายความเนี่ยว่าแต่งตัวยังไงให้ดูดีได้ไหมครับ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยจริงๆแล้วเนี่ยผมในในในความคิดของผมเนี่ยอย่างเราถ้าเราดูทนายอะครับผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยทนายเนี่ยควรจะดู professional ตลอดเวลา ผมรู้สึกว่าเมื่อทนายดู professional ดูดูน่าเชื่อถือดูแต่งตัวดีอะครับไม่ต้อง flashy หมายถึงว่าไม่ต้องสีจุฉูดฉาดมากมายเพราะเราไม่ได้มาเดินแฟชั่นโชว์เนาะเราต้องดูน่าเชื่อถือผมรู้สึกว่าถ้าเราเจออย่างนั้นนะ ผมเขาจะ take เราผมรู้สึกเขา take เรา seriously อ่ะหมายถึงว่าถ้าพี่ท็อปเป็นทนายความของผมเนี่ยแล้วพี่ท็อปใส่เสื้อยืดมาหรือว่า even ว่าเสื้อโปโลรองเท้าผ้าใบมาผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่มีความสำคัญเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะดูแบบ ก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นอันนี้ในฐานะคนธรรมดา
ครับ
เพราะฉะนั้นครับพี่ท็อปผมรู้สึกว่าพี่ท็อปเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาหุ่นก็ดีอีกด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา make over พี่ท็อปกันครับแต่ก่อนที่เราจะไป make over ครับเราไปดู look before ของพี่ท็อปกันเลยครับ โอเคครับก่อนที่เราจะให้พี่ท็อปไปเปลี่ยน look after กันนะเดี๋ยวเราคุยกับพี่ท็อปนิดนึงพี่ท็อปครับลุคนี้พี่ท็อป มีการซื้อยังไงบ้างเอาจะช้อปปิ้งยังไงครับ
ปกติวิธีการเลือกก็ไปดูตามห้างสรรพสินค้าดูแบบที่เราชอบสีที่เราชอบเท่านั้นเองครับ
ครับ อ่า แต่ว่าอย่างสมมุติเราซื้อเสื้อสูทมาเงี้ยกับเอ่อกางเกงซื้อไม่ไม่ได้ซื้อทีเดียวกันไม่ได้ซื้อเป็นเซ็ต
จริงๆจริงๆเวลาซื้อซื้อเป็นเซตครับแต่เพียงแต่ว่าเวลาจับมาใส่บางครั้งเราไม่ได้เอาเป็นชุดมาใส่
ครับ ใส่อ๋อไม่ต้องขนาดนั้น
ครับ
อ๋อโอเคทีนี้ผมจะชี้ให้ดูครับเขาเอาคร่าวๆว่ามีอะไรบ้างที่เราจะสามารถ improve ในชุดของพี่ท็อปได้นะครับข้อหนึ่งเลยครับถ้าเราดูตัวสูทเนี่ยช่วงไหล่ที่มันกว้างจนเกินไปความยาวแขนที่ยาวนะครับเสื้อเชิ้ตความยาวแขนก็ค่อนข้างยาวมาก ตัวเสื้อสูทยาวเช่นกันนะครับ กางเกง slim fit มากๆเลยนะครับติดช่วงน่องเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยทางการเท่าไหร่นะครับจะดูเป็นใส่ใส่เล่นซะมากกว่า รองเท้าก็เช่นกันครับ เราสามารถ improve สิ่งเหล่านี้ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปให้พี่ท็อปเปลี่ยนชุดกันครับว่า look after นั้นเป็นยังไงตื่นเต้นมากๆเลยครับ ไปกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณสุภาพบุรุษชอบไหมครับลุคแรกของพี่ท็อปครับก่อนที่เราจะไปดูลุคที่สองนะครับผมจะมา break down ให้ฟังครับว่า logic ในการทำชุดสูทสี Midnight Blue ตัวนี้เนี่ยมี logic อะไรบ้างครับตามมาเลยครับเราเริ่มที่ช่วงไหล่ก่อนนะครับช่วงไหล่เนี่ยจุดประสงค์คือเราต้องการให้ทำให้ช่วงไหล่ของพี่ท็อปเนี่ยดูบึกดูกลมนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถเห็นได้เลยว่าช่วงไหล่เนี่ยจะมีความกลมความมนนะครับ slope ลงมาถึงแม้จะมีการหนุนไหล่ก็ตามแต่ยังมีความ slope จะไม่ได้ตั้งโบราณเหมือนสมัยก่อน ช่วงแขนลงมา drape ลงมาสวยมากๆ fall สวยมากๆเลยนะครับ ช่วงอกช่วง chest ที่ดูฟูดูบึกดู masculine ปกป้าน สามนิ้วหนึ่งสี่นะครับ สามจุดสองห้า นิ้ว ถือว่าเป็นปกที่ค่อนข้างกว้าง และมีลายทางลายปกนะครับที่ตรง straight ลงมาถึงนี่เลย กระดุมเม็ดแรกจะอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานซะหน่อยทำให้ช่วงปกเนี่ยยาวหลอกตาทำให้ช่วงตัวพี่ท็อปเนี่ยดูสูงมากนะครับเราจะสามารถเห็นได้เลยสิ่งที่พิสูจน์ว่ามันดูยาวคือเนคไทครับพอเราเห็นเส้นเนคไทยาวลงมาเนี่ยเป็นเส้นนำสายตาเราเห็นได้เลยว่า คนคนนี้ดูสูงขึ้นทั้งที่ความสูงเขาเท่าเดิมครับแต่นี่เป็นเทคนิคการหลอกตาครับ เสื้อเชิ้ตปกป้านนะครับพี่ท็อปมีรูปหน้าที่แหลมลงมาเรา balance รูปหน้าที่แหลมเราด้วยปกป้าน spread collar สวยงามมากๆเนคไท สีที่เข้มกว่าตัวเชิ้ตหน่อยนะครับ สีน้ำเงินอมเทาและมีลาย ทางขวางเป็นสีดำนะครับ ดู formal แต่ก็ดู stylish และ minimal ไปในแนวทางเดียวกันครับไม่เยอะและไม่น้อยจนเกินไป professional มากๆครับพี่ท็อปเป็นไงครับลุคนี้
ดูโอเคประทับใจครับ
<laughs> เปลี่ยนไปเลยไหมจากลุค
ดูเปลี่ยนไปเปลี่ยนจากเดิมไปเยอะเลยนะครับ
ไปเยอะเลยใช่ไหมครับเมื่อกี้ตอนพี่ที่พี่ท็อปลองพี่ท็อปบอกผมว่าเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าสูทสั่งตัดกับสำเร็จรูปนี่มันจะขนาดนี้
แตกต่างกันเยอะแตกต่างกันเยอะเลยครับ
เยอะใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ช่วงกระเป๋ากันครับกระเป๋าเนี่ยผมเลือกให้พี่ท็อปเป็นกระเป๋าเขาเรียก jetted pocket jetted pocket นี่ก็คือกระเป๋าที่ไม่มี flap ไม่มีฝา เหตุผลคือว่าเราต้องการให้ช่วงตัวครับตั้งแต่ช่วงนี้ไปยันปลายเสื้อแจ็คเก็ตนั้นนะครับดูยาวดูเพรียวที่สุดการที่มันมีฝาครับมันเป็นการถ่วง weight ทำให้ ตรงนี้เหมือนมี volume อะไรบางอย่างทำให้เราดูดูดูตัวเล็กลงดูเตี้ยลงแต่ถ้าไม่มีแล้วนะครับตั้งแต่ตรงนี้ยันตรงปลายพี่ท็อปจะดูเป็นชิ้นเดียวยาวๆและดู slim ดูสูงดู smart มากๆครับ แล้วพี่ท็อปครับมีพิเศษกว่านั้นครับ ปลายแขนพี่ท็อปได้เช็คหรือยังครับว่ามีอะไร นี่ครับผมได้ทำ initials ไว้ให้พี่ท็อปแล้ว เค พี คุณสุภาพบุรุษที่มาตัดนะครับ สามารถ request ได้นะครับว่าอยากให้ปลายแขนเสื้อเชิ้ตนั้นทำเป็น initials ได้หลักการทำ initials ง่ายๆครับ มันเป็นสิ่งที่เขาควรจะสังเกตเห็นเองครับเราไม่ควรจะไปตะโกนบอกเขาดังนั้นครับ สีที่ทำเนี่ยควรจะเป็นสีที่กลืนไปกับตัวผ้าเสื้อเชิ้ตหรือเข้มกว่าแค่โทนเดียว Keep it minimal และ simple นั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ และแล้วก็มาถึงลุคที่สองครับ ลุคนี้ผมให้ชื่อมันว่า The Killer Suit ครับ เหตุผลคืออะไรครับ เหตุผลเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยส่วนมากครับทนายนั้นจะใส่สูทที่เป็นปกป้าน แต่ผมแนะนำให้พี่ท็อปครับ มีสูทปกแหลมไว้ตัวหนึ่งเป็นวันที่เราจะไปปิดบัญชีฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมครับพี่ท็อป
เยี่ยมเลยครับ
<laughs> อันนี้ครับเป็นสูทปกแหลมครับ สีดำดู powerful มากเป็น power suit นะครับ เรามาดู configuration กันครับ เป็นปกแหลมนะครับ สามจุดห้า นิ้ว ช่วงไหล่นั้นเหมือนกันครับ ปกแหลมนั้นจำไว้ครับว่าเรามันจะต้องใหญ่กว่าปกป้านที่เราตัดนะครับ สมมุติเราตัดปกป้าน สาม นิ้ว ปกแหลมควรจะใหญ่กว่าครับ สาม นิ้วครึ่งก็ได้นะครับ ของพี่ท็อปน่าจะเป็นปกแหลม สาม นิ้วครึ่ง ช่วง line straight ลงมานะครับ มีความ curve นิดๆครับ lapel roll ลงมานะครับ สวยงามมากนะครับ สองกระดุม และที่น่าสนใจครับ นั่นก็คือเสื้อเชิ้ตครับ เสื้อเชิ้ตนี้ปกของเสื้อเชิ้ตนั้นเรียกว่าปก spare point ครับ ปก spare point นั้นจะแคบในช่วงคอครับ แล้วก็จะมาบานช่วงปลายครับ เราเรียกว่าเป็นเหมือน tear drop นะครับ ข้อดีคืออะไรครับ ข้อดีคือว่ามันจะทำให้ช่วงปกนั้นตั้ง smart อยู่ที่คอได้นานมากๆนะครับ เป็นปกที่ค่อนข้างวินเทจครับ หาซื้อสำเร็จรูปไม่ได้แน่นอนครับ แนะนำว่าถ้ามีโอกาสตัดครับ ควรจะตัดปกนี้ไว้สักหนึ่งตัวนะครับ เรามาดู knot เนคไทครับ น็อตนี้เรียกว่า Prince Albert Knot ครับ คุณสุภาพบุรุษที่อยากจะผูกน็อตนี้ครับ ผมจะ leave link ไว้ให้ข้างล่างครับ ไปดูได้นะครับ เราเคยทำคลิปเอาไว้แล้ว สี red wine สี Bordeaux classy มากๆ Pocket Square ครับ เป็น Pocket Square Cotton สีขาวครับ Cotton จะทำให้ช่วง Pocket Square ที่ใส่ลงไปในกระเป๋าอกนั้นฝืดครับ อยู่กับที่ไม่ร่วงลงครับ และเป็น Pocket Square ที่คุณสุภาพบุรุษโดยเฉพาะ businessman นะครับ หรืออย่างคุณคุณท็อปเนี่ย พี่ท็อปเนี่ยเป็นทนายเนี่ยควรจะมีครับ สีขาวล้วนๆเลยครับ เป็น plain simple ใช้แบบเป็น two point four นะครับ สุภาพมากๆ classy ครับ ดูเรียบร้อย คลาสสิก ดูแพงครับ ดูหรูมากเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ท็อปกับสูทชุดนี้ครับ
ครับ
มีความเห็นยังไงบ้าง
ก็อ่าจริงๆแล้วเนี่ยโจทย์ที่ให้กับน้องบอสไปนะครับก็จริงๆเราอยากได้อ่าสูทสักชุดหนึ่งซึ่งเป็นวันที่เราอาจจะต้องการความมั่นใจมากเพื่อไปทำภารกิจอะไรบางอย่างนะครับทีนี้น้องบอสก็ได้ให้คำแนะนำครับในเรื่องของสูทปกแหลมก็เลยพอได้มาก็รู้สึกถูกใจครับดูสร้างความมั่นใจให้เราเมื่อสวมใส่ครับ
คุณสุภาพบุรุษชอบลุคไหนมากกว่ากันครับ สูท Midnight Blue หรือสูทสีดำครับ หรือว่าชอบทั้งสอง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก่อนที่พี่ท็อปจะจากไปในวันนี้ครับ เรามีสปอนเซอร์และมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ท็อปด้วยครับ ผมยังไม่ได้บอกพี่ท็อป เดี๋ยวเรามาดูสปอนเซอร์ของเรากันเลยครับ ว่ามีอะไรบ้างครับที่เป็นของขวัญให้พี่ท็อปเล็กๆน้อยๆเอากลับบ้านไปนะครับ มาเลยครับ ขอบคุณสปอนเซอร์แรกของเราในวันนี้ครับ BOW ME AWAY ครับเนคไทสวยๆ ที่พี่ท็อปใส่ Pocket Square นะครับ และมี accessory สำหรับคุณสุภาพบุรุษอีกมากมายเลยครับ มีขายทางออนไลน์นะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับสปอนเซอร์นี้ พี่ท็อปได้กลับบ้านไปทั้งหมดเลยนะครับ เอาไปใส่ทำงานได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
และยังไม่จบครับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งชิ้นครับ พี่ท็อปครับ เป็นทนายเนี่ยเอกสารเยอะไหมครับ
โอ้เอกสารเยอะครับ
แล้วพี่ท็อปทำไงครับ
ต้องหาต้องมีกระเป๋าดีๆใส่เอกสารเพื่อไปทำงานหรือไปคุยกับลูกความหรือไปศาลครับ
ถูกต้องครับ และนั่นก็คือสปอนเซอร์ สอง ของเราในวันนี้ครับ gianferrente ครับ gianferrente เป็นแบรนด์เครื่องหนังระดับประเทศนะครับทำให้กับสายการบินและเป็นแบรนด์เดียวครับที่ได้รับเชิญไปเปิดที่ปิติอูโมนะครับ
โอ
วันนี้ครับมอบกระเป๋าครับ briefcase ให้พี่ท็อปครับผม
โอ้
เป็นรุ่นใหม่เลยสำหรับใช้ใส่เอกสารนะครับ นอกจากใส่เอกสารแล้วเนี่ยยังใส่แล็ปท็อปได้ด้วยนะครับ
เยี่ยมเลยครับ
และที่พิเศษมากๆครับ คุณสุภาพบุรุษดูตรงนี้ครับ นี่ครับข้างใน
โอ้ protection
protection และตรงนี้ครับที่ผมจะให้พี่ท็อปดูครับเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับนี่ปกติครับกระเป๋าเนี่ยเราจะสามารถทำ initial หรือปักชื่อย่อได้ แต่อันนี้ครับผมขอลายเซ็นพี่ท็อปมาพี่ท็อปจำได้ไหมครับ
อืม จำได้ครับ
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราทำเป็นลายเซ็นพี่ท็อปให้เลยครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ
ถ้าใครขโมยไปนี่รู้แน่นอน
รู้เลยรู้เลยตามตัวเจอเลยครับ
รู้เลย กระเป๋าเอกสารนี้ของแบรนด์ gianferrente ครับทำด้วยหนังวัวแท้ทั้งหมดนะครับ มีฟองน้ำกันกระแทกด้านในครับ ใส่แล็ปท็อปได้ไม่มีชำรุดแน่นอนครับ และที่สำคัญครับ special มาก ๆ เลยครับ ยังสามารถเอาลายเซ็นของเราครับ หรือว่าลายมือชื่อของเราเนี่ยมาทำเป็น initial ด้านในได้ด้วยครับ ด้านในนั้นยังมีพวงกุญแจครับที่สามารถถอดออกได้นะครับ ช่องด้านหลังเอาไว้เสียบบัตรที่เราได้ใช้บ่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรที่จะขึ้น บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที ครับ ไม่ต้องควักเข้าควักออกสามารถเสียบไว้ด้านหลังได้เลย นอกจากจะเป็นกระเป๋าที่ถือด้วยมือได้แล้วนะครับ เขายังมีสายสะพายให้ด้วยนะครับ ซึ่งสายสะพายเนี้ยสามารถสะพายได้ทั้งคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาเลยนะครับ สายสะพายนั้นถนอมสุขภาพด้วยเพราะว่าจะมีบุที่รองบ่านะครับ เสริมฟองน้ำทำให้นุ่มสะพายแล้วก็จะไม่เจ็บไหล่ครับ หากสะพายเป็นเวลานานๆ ขอบคุณแบรนด์ gianferrente มากๆครับที่มอบกระเป๋าสุดพิเศษนี้นะครับ briefcase สุดพิเศษให้กับพี่ท็อปนะครับ เป็นแบรนด์ที่ตัวผมเองอ่ะใช้มาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะครับ คุณแบงก์ก็น่ารักมากๆนะครับ เจ้าของแบรนด์นะครับสปอนเซอร์กระเป๋านี้ให้ฟรีๆโดยที่ไม่ต้องการผลตอบแทนใดๆเลยนะครับ ก็ผมก็โปรโมทให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าใครที่อยากได้กระเป๋าแบบนี้นะครับ กระเป๋าทำงานสวยๆนะครับ หนังแท้ทั้งหมดเลยทำโดยช่างที่ศึกษามาจากอิตาลีเลยนะครับ แบรนด์นี้ก่อตั้งมา สี่สิบ ปีแล้วสามารถซื้อได้ตามห้างทั่วไปนะครับ หรือจะซื้อออนไลน์ตามเว็บไซต์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม leave information เอาไว้ให้ครับ ขอบคุณอีกครั้งครับ gianferrente ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ คุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรีครับ กับ Makeover episode แรกของเราครับ ตื่นเต้นมาก ๆ เลยที่ได้ทำไปนะครับ หวังว่าจะชอบกันนะครับ หากคุณสุภาพบุรุษหรือคุณสุภาพสตรีที่ดูอยู่นะครับ แล้วมีคนรู้จักคนรอบข้างเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนเราสามีคุณพ่อเราคุณพ่อตาเราใครก็ได้นะครับ ที่เราอยากจะเปลี่ยนลุคให้กับเขานะครับ เขียนอีเมลมาหาผมหน่อยครับว่าเพราะอะไรนะครับให้ story สั้นๆ แล้วเดี๋ยวผมจะเลือกผู้โชคดีท่านนั้นครับมาเปลี่ยนลุคกันครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับและเดี๋ยวเราจะมาช่วยเปลี่ยนลุคของคุณสุภาพบุรุษในประเทศไทยให้ดูดีขึ้นกันครับ หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ช่องเราไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปดีๆ แบบนี้ออกมาให้กับคุณผู้ชมอีกต่อไปนะครับ แล้วพบกันครับ